สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ ใครปลูกมะเขือเทศไว้กินเองบ้างคะ พัฒนาการต้นมะเขือเทศของเพื่อนๆเป็นอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ วันนี้ต่ายพามาดูต้นมะเขือเทศที่ต่ายได้ปลูกไว้ค่ะ ก็เป็นการเพาะต้นกล้าเองนะคะพอเขาเกิดมาเป็นต้นกล้าเล็กๆเนี่ยต่ายก็ขุดมาปลูกค่ะ นี่คือ12ต้นแรกนะคะที่เราได้ทำการปลูกไปนะ เดี๋ยววันนี้ต่ายก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดดูอีกต้นที่เหลือนะคะก็คือต่ายย้ายกันคนละวันนะคะชุดแรกคือพวกนี้นะคะ นี่คือชุดแรกที่ได้ขุดย้ายต้นเขาก็ดูโอเคนะใบชูตั้งดูมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะทุกคน นี่ แล้วตอนที่ขุดย้ายเนี่ยต้นไม่เหี่ยวไม่เฉาเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ กระถางมาปิดแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดู9ต้นที่เหลือค่ะ2 4 6 8 9นะคะว่าเขาเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเปิดกระถางไปพร้อมๆกันเลย นี่ค่ะ ไม่เหี่ยวไม่เฉาเลยทุกคนต่ายปิดไว้เป็นเวลา1วันเต็มนะคะก็คือขุดย้ายเมื่อวานนะคะวันนี้ก็คือมาเปิดกระถางเลย เมื่อวานตอนเช้าวันนี้ตอนเช้าก็คือมาเปิดเลยนะคะ ในช่วงที่เราย้ายใหม่ๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราย้ายในช่วงเช้านะคะเราก็เอากระถางปิดแบบนี้นะคะต้นเขาจะได้ไม่โดนแดดจนเกินไปนะคะ นี่เป็นยังไงคะทุกคนไม่เหี่ยวไม่เฉาเลยค่ะ ต้นชูตั้งเลยค่ะ เอ๊ะต้นนี้ดูแปลกๆเนาะ แปลกๆว่าเขาอะไรยังไง ทำไมดูเขาโอนเอ็นไปจัง แต่ใบก็ไม่ได้ดูเหี่ยวเลย เดี๋ยวรอจับตาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะ ดูแปลกๆค่ะทุกคนเหมือนเขาจะล้มยังไงก็ไม่รู้นะ เหมือนจะไม่รอดนะเนี่ย อ่ะอีกต้นหนึ่งสุดท้ายนะคะ เอาเป็นว่าต้นนี้แม้ว่าจะดูแบบล้มๆจะล้มจะล้มเอ็นเอียงแต่ว่าใบเขาไม่เหี่ยวอ่ะ ก็น่าจะไม่น่ารอดนะทุกคน ไม่น่ารอดนะคะแต่รอดูก่อนนะคะรอดูก่อน เอาละค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะทุกต้นที่เราได้ทำการย้ายไปเนี่ย ไม่มีต้นไหนเหี่ยวเลยนะคะซึ่งได้ผลดีมากๆกับการแค่เอากระถางมาปิดปกคลุมไว้ในช่วงที่เราย้ายนะคะหลังจากช่วงที่เราย้ายนะ ก็มาปิดปกคลุมไว้เท่านั้นเองนะคะเนี่ย ขุดย้ายไม่ได้พร้อมกันนะ เราก็จะเห็นได้เลยว่า 9 ต้นหลังเนี่ยก็จะเล็กกว่านะคะ 12 ต้นแรกเนี่ยก็จะโตกว่านิดนึงเนี่ยค่ะ เขาได้รับแสงใบเขาก็ใหญ่ขึ้น มีการสังเคราะห์แสงเจริญเติบโตดีขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะก็คือพัฒนาการของต้นมะเขือเทศที่ต่ายจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ใครปลูกมะเขือเทศแล้วต้นมะเขือเทศของเพื่อนๆเป็นอย่างไรนะคะ พูดคุยกันได้อัปเดตกันได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ